สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทั้งหลายนะครับ วันนี้มารีวิว RC100 นะครับ เป็นรถบ้านๆเป็นรถเดิมๆเป็นรถเครื่องดีนะครับ เครื่องดีคลัตช์ดี นะครับ ผมขี่มาเนี่ยโอ้วิ่งออกตัวดีมากนะครับ และที่สำคัญราคาเบาๆนะครับ วิ่งออกตัวดีคลัตช์ดีสามารถว่าใส่พ่วงได้เลยนะครับคันนี้คลัตช์ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันนะครับ R400 คันนี้ อยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์ นะครับ เบอร์โทรติดต่อ 061 281 2594 นะครับ เป็นรถน่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับ พี่น้องสนใจหารถราคาเบาๆ ไว้ใช้งานก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมย์นะครับ R400 คันนี้มีเล่มเขียว แล้วก็มีป้ายทะเบียนนะครับ แต่เจ้าของก็อายุไม่มากนะครับ สามารถว่า ทำเรื่องโอนได้ นะครับ เครื่องเดิมๆเครื่องแห้งๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียด นะครับ เบาะล็อกได้นะครับสองทีก็เติมแยกต่างหากนะครับ ยางก็เหลือๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เบรกหน้าหลังใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องแห้งๆนะครับสตาร์ทง่ายนะครับ จอดนานๆนี่สตาร์ททีเดียวเลยนะครับ สตาร์ทง่ายมากนะครับ มีแต่อย่างย้ายนะครับ เป็นรีวิวน้ำไม่อาบนะครับ รีวิวตามสภาพ ขายตามสภาพเลยนะครับ ไม่ได้ล้างไม่ได้ขัดไม่ได้เช็ดนะครับ ไม่ได้ล้างมีแต่ฝุ่นนะครับ ก็ รีวิวตามสภาพเลยนะครับ เบรกหน้าหลัง ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ RC 100เลิฟนะครับ กุญแจอยู่คอ นะครับ เข็มไม้ไม่หักนะครับ เข็มน้ำมันยังพอได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องบอกก็สวยอยู่ครับ ก็ล็อกได้ด้วย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ แบตไม่มีนะครับ เครื่องดีนะครับ รถเครื่องดี คาร์ดดีมากนะครับขี่โอ้วิ่งออกดีมากเลยนะครับ ท่านใดสนใจ RC 100รถบ้านๆราคาเบาๆนะครับเติมน้ำมันขี่อย่างเดียว นะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ RC คันนี้ราคา 5,900 นะครับพี่น้อง สนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้ นะครับ ไฟก็ได้นะครับไฟต่ำไฟสูงก็ได้นะครับ ไฟต่ำไฟสูงได้ครับ ด้านนี้ปิดไฟนะครับเนี่ยปิดไฟครับ ปิดไฟก็ประมาณนี้นะครับเปิดไฟนะครับ ไฟต่ำไฟสูงได้ ไปกลางคืนสบายๆนะครับ ไปทุ่งไปนา กลางคืนสบายๆไฟท้ายก็ออกนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถ RC100 คันนี้ราคา 5,900 นะครับ ขอขายราคานี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกกันนะครับ คือขายราคามาตรฐานราคาเบาๆแล้วนะครับ ราคา 5,900 นะครับ ขอขายราคานี้ก่อน ท่านไหนรับได้ค่อยติดต่อมาที่เบอร์ 061 281 2594 นะครับ ไกลๆส่งได้ทั่วไทย มีบริการซื้อขายแลกเทิร์น และก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ คือตัวนี้ไม่มีโปรโมชั่นลดนะครับ ถ้าใครรับได้ค่อยโทรมานะครับ ราคา 5,900 นะครับ เครื่องดี คลัตช์ดี ไม่ลื่นไม่หอนนะครับ เติมน้ำมันขี่ยาวๆเลยนะครับ ตามที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องฟังนั่นแหละครับ RC ทุกรุ่นนะครับ ถ้าคลัตช์ดีนี่ดีหมดนะครับ ถ้าคลัตช์ดีนี่คือมันดีไปหมดนะครับ วิ่งออกดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันไม่อืดนะครับ แต่ถ้าคลัตช์ไม่ดีนี่โอ้ยได้ยินแต่เสียงท่อครับเร่งบืนบืนแต่ว่าแรงแต่ท่อล้อไม่หมุนประมาณนี้นะครับ คือยัง RC ติดขี้ดินทรายนี่นะครับ มีแต่เสียงอื้นแต่ว่ามันบ่ไปนะครับ นั่นคือประมาณว่ารถคลัตช์บ่ดีนะครับคันถ้ารถคลัตช์ดีเนี่ยมันสิดึงไปเลยนะครับเร่งบิดติดมือเพิ่นเอิ้นนะครับคันนี้คลัตช์ดีนะครับคลัตช์ดีจนผมว่าสามารถว่าใส่พ่วงได้เลยนะครับคันนี้นะครับ ผมขี่มานี่โอ้แล่นออกดีนะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถ RC100 คันนี้อยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมย์นะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0612812594 นะครับ ไกลๆส่งในทั่วไทยนะครับ ภาคใต้ภาคเหนือมีรถตู้ทึบไปส่งถึงหน้าบ้านบริการถึงหน้าเรือนนะครับ ส่วนแถวอีสานบ้านเรานะครับ ผมไปส่งเองนะครับ ไปเมื่อพี่น้องไก่ไกลบ้านเล็กเมืองใหญ่ถิ่นหลุงเรื่องเมืองกันดารบ้านลึกลับไปได้เมื่อนะครับ ว่าแต่พี่น้องโทรมานะครับ สั่งมาผมก็สิออกไปส่งนะครับ ผมพี่น้องมีรถสิขายน้ำแห่งจะดีนะครับ ไปได้ถึงไปถึงกลับมันจังบ่เสียเที่ยวครับสำหรับพี่น้องผู้ใดสนใจราคาเบาๆก็ติดต่อสอบถามมานะครับเรื่องคันนี้ราคา 5,900นะครับรถราคาหลักพันนะครับขี่ใส่งานยาวๆเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวนะครับ สนใจก็คุยได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาอัปเดตนิดนึงนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับเช่นเมื่อวานนี้นะครับผมก็มารีวิว รถที่อยู่ท้ายรถนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับ กอริล่า เอกสารเล่มชุดโอนก็ยังนะครับส่วนแดดนะผมรื้อนะครับผมรื้อ จัดสภาพใหม่อยู่นะครับสีแบบว่าสีมันไม่เข้ากับสเปคเท่าไหร่นะครับผมก็เลยรื้อนะครับเดี๋ยววันหลังถ้าเสร็จก็จะมาลงให้ชมนะครับผมสำหรับ Honda Nova Dash นะครับ ส่วนคลิปก่อนหน้านั้นก็เป็นเรียบร้อย สตาร์ทมือคันสีแดงนะครับก็ติดจองไปแล้วนะครับ ส่วนคันอื่นๆก่อนหน้านั้น ก็มีหลายคันนะครับ ก็ปิดไปหลายคันนะครับอย่างเช่นเวฟ 110i สตาร์ทมือทั้งสองคันก็ปิดไปแล้ว นะครับ เอามาเอาส่วนที่ยังดีกว่านะครับเอามาคันที่ยังก็จะมีHonda Dream นะครับ สตาร์ทมือ แล้วก็ เทน่าคัน 4,900 มี2คันนะครับพี่น้องตอนนี้ก็ยังอยู่ทั้ง2คันนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งภาษี68เอกสารเล่มชุดโอนครบคันนั้น 5,900 คันนั้นก็ยังอยู่นะครับพี่น้อง แล้วก็รีโอนะครับ คาวาซากิรีโอก็ยังอยู่นะครับพี่น้อง ก็แล้วก็คลาสสิก ก็ยังอยู่นะครับ1คันเป็นคันสีดำนะครับ แล้วก็ อีกคันหนึ่งก็เป็น รถ เป็นรถแดกนะครับ ยังไม่ได้ลงให้พี่น้องชมแต่ว่าคันนั้นก็ยังอยู่นะครับ เดี๋ยววันหลังก็จะทยอยมาลงให้พี่น้องได้ชมทั้งทุกๆคันแหละครับที่เคยรีวิวอยู่ท้ายรถแล้วยังไม่ได้มารีวิวก็จะทยอยมารีวิวให้พี่น้องได้ชมเหมือนกับ RC คันนี้แหละครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับสำหรับ RC คันนี้ราคา 5,900 นะครับเดี๋ยวเรามาขี่ให้ชมนะครับผม จะขี่ให้ชมแล้วก็ขี่กลับบ้านเลยนะ จอดนานๆก็สตาร์ทง่ายนะครับเรื่องสตาร์ทไม่มีปัญหาเลยรถคันนี้ครับ จอดสตาร์ทที่เดียวตลอดเลยนะครับเว้นแต่เราน้ำมันจะหมดครับ ครับวิ่งออกดีนะครับไม่อืดนะ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ วิ่งดีนะครับชาร์จดี ครับไม่อืดนะครับแล้วก็ไม่มีคอกมีแคกนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมย์ ครับ แป๊บเดียวถึงบ้านแล้ว เครื่องดีจริงๆครับ ออกเกียร์3เลย ขนาดเกียร์3นะครับ เครื่องดีมากนะครับ น้องท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ รถเครื่องดีวิ่งออกดีใช้งานดีไม่อืดไม่ลื่นไม่หอนไม่ควันนะครับขี่ เป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับพี่น้องเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวนะครับ การันตีว่าดีแน่นอนนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0612812594 นะครับ RC 100 คันนี้ราคา 5,900 นะครับพี่น้อง ก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ ปิดไฟ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะขออำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกๆท่านที่ชมมาจนจบนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่อุดหนุนทางช่องนะครับทุกๆคนที่ติดตามนะครับแล้วก็ทุกๆเสียงทุกๆสายทุกๆหัวใจทุกคอมเมนต์นะครับที่ ให้กำลังใจมาและทุกๆเสียงทุกๆสาย ทุกๆพื้นที่ด้วยนะครับที่โทรมาให้กำลังใจ <laughs> ถ้าหากว่าท่านโทรมาผมยังไม่ได้รับสายก็แสดงว่าผมติดสายอื่นอยู่นะครับใจเย็นๆแล้วก็โทรมาใหม่นะครับผมรอรับสายอยู่โทรมาได้ตลอดนะครับปรึกษาได้ตลอดสำหรับเรื่องรถนะครับกลางวันกลางคืน ช่างปัญญาพาทำยินดีให้บริการพี่น้องตลอดนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ